รีบซ่อนตัวเลือกสองหมายเลขที่คุณคิดว่าจะเอาตัวรอดจากผมได้ ถ้าตายแล้วสามารถกดใจและกดติดตามเพื่อเลือกใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง เอาล่ะ ก่อนเริ่มเกมอย่าลืมชวนคนที่นั่งข้างๆมาเล่นด้วยนะ ฮัลโหลมาแล้ว <laughs> วันนี้ใครจะเป็นเหยื่อคนแรก อุ๊ย อะไรเนี่ยมายกดัมเบลอะไรอยู่กลางบ้าน อ่ะรอรอรอจะเอ๋เสร็จหรือยังเหนื่อยไหมโดน <laughs> หายเหนื่อยไหมล่ะทีนี้ อุ้ยอุ้ย เสียงใครตดในห้องน้ำปะไหนดูซิมีไหม <laughs> โอ้โหเหม็นมากเหม็นมาก ฉีดสเปรย์โดน <laughs> เออต่อไปเอาใครอีกดีนะ อุ้ย มันบนเตียงอีกแล้ว โอ้โห ไม่เข็ดหลาบปัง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 นี่เซ็นเซอร์ด้วย <laughs> อุ้ย อะไรอยู่ข้างหลังเอ้ย ปัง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 อุ้ยเชี่ยห้องล็อกไม่เอาก็ได้วะเอาคนอื่นกันเออเอาใครดีนะเอาใครดีนะ อุ้ย เสียงห้องน้ำเอ้ย ห้องนี้เปล่าจะเอ๋โดน <laughs> อุ้ย เอามานั่งทำอะไรโซฟา เอ้ยเอ้ยอยู่นี่ไป อยู่นี่ไป ปัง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  <laughs> อุ้ย เบอร์สามจะไปไหน เอ้ย หลบได้ โดน <laughs> สะใจจริงๆ จบแล้ว มีใครรอดบ้างคอมเมนต์มา ใครไม่รอดไม่ต้องเสียใจเลยนะ กดไลค์และกดติดตามไว้ เดี๋ยวเกมหน้ามาแก้มือกัน ขอบคุณเครดิตจากคนนี้ด้วย